อ่า
อ่า
กลับมาอยู่กันต่อครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คุยยกค่ายนะฮะ
เบรก6เนาะอ่าน Facebook คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะคะทำสิ่งนี้ก่อนรับรองหายงอนทันที
ครับ ทำไรดีอ่ะ
นี่เราจะเจอความเห็นแบบไม่ปิด GTS ไม่ปิด G G อะไรนะ
อืม
ไม่ปิดรายการ
GTH Channel อะไรอย่างเงี้ยปิดรายการเนาะ
อ่า อ่า
อันนี้งอนไปเลยยาวๆปิดเลยแล้ว
อ่า <laughs> นี่มีนี่นะหอมแก้มพิธีกรก่อน
ใครอ่ะ
เจมส์ไงเจมส์กลับมาเจมส์กลับมา
อ๋อ
อ้าวเหรอ
เออมา
หอมแก้มใครหอมแก้มจัน
เออ
ทำ
เหรอ
เฮ้ยอย่าเลยนี่ต้องนี่
นี่นี่ไง
มันไม่หอมแก้มฮอตอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
เฮ้ยใครจะไปรู้
นมชิดแล้วกัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
<laughs> เอาเหรอ
เราให้แขกรับเชิญที่จะมาหอมแก้มฮอตดีกว่า
เอ้ยผู้ชายสี่คนเลยนะโอ้ย
เออ เนาะ ปลื้มนะปลื้ม
โอ้ ย
เราแอบมองไปนอกเฟรมแม่งมองหน้ากันว่าใครวะ
นะ
ใครจะเป็นตัวแทนใช่ไหมใครจะเป็น
ใครวะ
เออ
เอ้ยค่อยว่ากันละกันอ่ะมีใครอีกคะ
ครับ
นี่คนนี้บอกว่า
มี
พาไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกกำลังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ไนท์ไลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกิจกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงหายงอนทันที
โอ้โหเฮ้ยโฆษณาเนาะ
เออเนาะ tie-in เนาะ
เออ
ครับ
มีนี่ต้องรีดผมค่ะหายงอนแน่นอน
อ่า
ทำไมครับ
แสดงว่าผมฟู
รีดผมไง
อ๋อโอเค
ให้ผมตรงก็จะหาย
คนนี้
อ๋อ
งอน
บอกว่าควงคนใหม่มาเดินโชว์หายงอนแน่นอนแต่โกรธแทน
เออ
เอออ่ะนี่ของพอดมีลูกโป่งเต็มห้องแล้วก็มี Post-it แปะตามทางเดินเดินไปถึงประตูเปิดเข้าไปก็เจอลูกโป่งเต็มห้องอีกแล้วคนที่งอก็โผล่ออกมาพร้อมกับดอกกุหลาบหนึ่งช่อใหญ่ล่ะ
อันนี้
นี่งอนเหรอไม่ได้ขอแต่งงานเหรอ
น่าจะดู MVRS บ่อยนะ
ไม่แล้วนางบอกว่ามีแฮชแท็กนะว่า
ทำไมต้อง RS อ่ะ
มโนต่อไป
ไม่แต่ก่อนนั้นทำ MVRS ก็ทำอย่างนี้แหละ
เอาเหรอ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 
ลูกโป่งมาจากไหนกูก็ไม่รู้แม่งซื้อจากไหนไม่รู้วะ
เอาเหรอเหรอเหรอเออกลัวระเบิดมากเลยอ่ะอืม
นี่มี แฟนบอกว่าชอบให้นวดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าให้เผื่อจะหายงอน
อ๋อโอเค
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
ใช่
คือเนี่ยนวดแล้วเป็นอย่างนี้ไง
บ้านะ
มาเข้าช่วงดีกว่า
มา
ไอ้
เข้าช่วงดีกว่า
ช่วงนี้
เดี๋ยวต้องบอกต่
ยังเหรอ
เขารออยู่
อว่า
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาบอกว่า Facebook Comment เนี่ยวันนี้มีคนส่งมาเยอะก็เลยอยากจะ
ครับ
อ่าฮะ
เพิ่มของรางวัลให้
เอาจริงดิ
นั่นคือ
ใช่นอกเหนือจากเสื้อฮอร์โมน2รางวัลแล้วนะคะยังมี
ให้อะไรอ่ะ
Gift Voucher นะคะเป็น Voucher ของ Movie Plus รวมถึงหมวก22 Jump Street นะคะอีก2 รางวัล
โอ้ นี่
นะคะก็เพิ่มเป็น4รางวัลนะ
โอเค
ครับ
คะวัน
คร
ผม
นี้ยังไงก็ต้องขอบคุณของรางวัลด้วย
ับ อือฮึ
นะคะ เอาละมาแล้ว
อ่ะ
ช่วงที่ทุกคนรอคอย
ถูกต้อง
คอนเสิร์ตที่มาแรงที่สุดในนี้
ครับผม
ใช่
นั่นคือ
<laughs> ถูกต้อง GTH 11 ปีแสง Star Theque ครับผม
เย้ขอเชิญเด็กๆเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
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 ค่ะเชิญเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะลูก
ครับ
ครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
มาเลยมาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี
สวัสดีครั่บ สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ไม่ได้มานานนะฮะ
โอ้โห
เชิญครับเชิญครับ
นี่ไม่เจอ
หายไปนานมาก
กันนานมาก แต่เสียดายคนนี้มากเมื่อกี้น่าจับเข้าตอนฮอร์โมนด้วย
เนาะเนาะเนาะ
จะได้มาด่าไอ้เจมส์สักทีหนึ่ง
เออ
เออเมื่อกี้เจมส์โดนด่าเยอะมากนะเออใช่โดนลุมอ่ะพูดง่ายๆ
โดนรุมโดนรุมโดนรุม
มีแต่คนรักอ่ะเดี๋ยวมาแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเผื่อใครๆได้แบบว่าลืมหน้าลืมตากันไป
ได้ค่ะ
เชิญครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผมโอนิธินะครับผม
อันนี้ทรงผมเปลี่ยนนะเมื่อกี้สกู๊ปเมื่อกี้ผม
ถูกต้องครับ
โอป้านะโอป้านะ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้นเศรษฐวุฒิอนุสิทธิ์ครับผม
นางบอกว่านางอยากโชว์ข้างๆผม
ทำไมอ่ะ
เพิ่งไปกรีดเพิ่มมาเป็นตัว X
รูปอะไร
เป็นตัว X
อันนี้เขาไม่ได้พลาดใช่ไหมมึงเขาไม่ได้แบบ
ไม่ โอ๊ย
ตั้งใจตั้งใจ อันนี้เขาเรียกสไตล์อะไรฮะ
สวักหน่อยๆครับพี่
สวักโอเค
ด้วย
โอเค ทางนี้มากกว่าหนึ่งสาวของเรา
สวัสดีค่ะ แพรวนฤพรกมลค่ะ
ครับ
ด้านบนค่ะข้างบนค่ะ
ผมอดีตพิธีกรรายการ GANG 'MENT ครับท็อปนภัสโชติ
นี่ช่วงนี้ดูซุ่มๆนะไม่ค่อยมีกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเลยครับ ถอนเถินไปหมดครับผม
โอเค
คนสุดท้ายคนนี้นี่
สวัสดีครับผมไอซ์ณัฐรัตน์ครับ
นี่โอ้โหมาเสียงนุ่ม
ใช่
ไงเทียบกับคุณยังไง
ก็คือใครจัดที่นั่งให้ผมมานั่งข้างพี่ไอซ์ มันเป็นอะไรที่เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนเรามีเรื่องราวของ Star Theque เดี๋ยวให้ท็อป แนะนำหน่อยในฐานะที่แบบว่าเป็นน่าจะเป็นแบบว่า spokesperson
ครับผม
เอาหน่อย
คือเรื่องราวของไม่จำเป็นต้องใช้โพย
อ๋อไม่ต้องใช้ฮะ
เรื่องราวของ Star Trek เนี่ยมันอยู่ในหัวผมหมดแล้ว
เอาเริ่มเลยครับ
เรื่องย่อก่อนไหมพี่ก๊อฟพี่จัด
เอายังไงก็ได้ครับมีอยู่2เบรกฮะไม่พอ
คือเรื่องย่อนะครับง่ายๆเลยมันเป็นเหตุการณ์ที่พี่เต๋อพี่พีคแล้วก็พี่ซันนี่เนี่ยเขาเป็น guardian นะครับของโลกใบนี้คือปกปักรักษาโลกใบนี้มานานมากแล้วจนกระทั่งในปีที่ 11 ครับพวกเขา 3 คนจะเดินทางกับดาว Star Theque ของเขาแต่พี่ซันนี่มีความคิดชั่วร้ายขึ้นมาพี่
คือ
ด้วยความที่ว่า
จริงๆมันก็เป็นคน
จริงๆก็เป็นคนเลวอยู่แล้วนะฮะ ทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะพี่กอฟไม่ใช่มันเป็นบทบาท
จริงๆ
คิดชั่วร้ายโอเคคิดชั่วร้ายขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราฆ่าคนให้หมดโลกนี้ไปเลยโลกนี้ก็ไม่ต้องมีการปกปักรักษาอะไรแล้ว
อ๋อ ว่ะ เก่งว่ะ
คือฆ่าคนเลวให้หมดสมมติว่าฆ่าคนเลวให้หมดก็ไม่ต้องมีการปกปักรักษาอะไรแล้วซึ่งมันเป็นขั้วความคิดที่ตรงกันข้ามกับของพี่พีแล้วก็พี่ซันนี่เอ้ยพี่พีแล้วก็พี่เต๋อสองคนนี้เนี่ยก็เลยห้ำหั่นกับพี่ซันนี่บนตึกครับ
ครับ
ซึ่ง trailer ของเรากำกับการแสดงโดยพี่โอภาคภูมิสุดยอดมากทุนสร้างนี่หลายล้านบาททีเดียวแล้วปรากฏว่าซันนี่เนี่ยนะฮะดึง Soul Tech ของพี่พีคไปครับ Soul Tech เนี่ยมันก็เหมือนกับไอ้ปุ่มตรงกลางเหมือนอุลตร้าแมนอ่ะแต่พอเรา
ไอรอนแมน
เหมือนไอรอนแมน
เป็นแบบพลังงาน
ใช่ฮะพอ ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยร่างพี่พีคก็สลายหายไปเลยครับผม
อ๋อกลายเป็นฝุ่นไปเลยเมื่อกี้
ใช่พี่เต๋อก็ต้องเดินทางไปช่วยฮะไปช่วยที่ดาว Star Theque ก็เลย ขึ้นยานแล้วก็กลับไปรวบรวมผู้คนมาช่วยก่อนพี่ซันนี่เห็นท่าไม่ดีก็เลยตามไปก็เกิดเป็นสงครามระหว่างดวงดาวขึ้นมาฮะ
ก็คือยังไงดวงดาวนี้ทะเลาะกับดวงดาวนี้เหรอคือยังไง
คือเหมือนกับว่า เหมือนดวงดาวของคือสองคนนี้อยู่ดวงดาวเดียวกันแต่เขาจะไปหาพวก
อ๋อคือไปเอาพวกแต่ละตัวเอง
ไปดาวดวงต่างๆเพื่อหาพวกแล้วก็มาต่อสู้กัน
ใช่ครับ
ครับและแต่ละดาว
ซันนี่เนี่ยต้องไป Planet of the Apes
หน้าเหมือนเลย
เป็นลิงไง
ดาวลิง
แรงมากแรงมาก
เดี๋ยวดูที่มันมีดาวอะไรบ้างเดี๋ยวให้คนอื่นบอกบ้างดีกว่า
มีดาวอะไร
มีดาวอะไรบ้าง
อยู่ดาวไหนบ้าง
อันนี้เลยฮะดาวแรกครับออโตเมทรอนนะฮะที่เห็นเป็นพี่ต่อกับฟรังนะครับนี่พี่ต่อ
พี่ต่อกับพี่ไอ
ไอเว้ย
พี่ต่อกับไอซ์ไม่เมื่อกี้เป็นรูปฟรัง
เป็นลูกพี่ไอ
แล้วดาวนี้คือยังไงออโตเมตรอนนี่คือดาวอะไร
ไปเรื่อย
ให้พี่ท็อปดีกว่า
คือดาวนี้เนี่ยไอต่อมันเป็นมนุษย์ส่วนพี่ไอซ์เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ฮะ
อ๋อ
แล้วเขาใช่เป็นแบบเหมือนกึ่งหุ่นยนต์อ่ะแล้วมันเหมือนความรักต้องห้ามระหว่าง2สปีชีส์อ่ะ
อ๋อ
อยู่ด้วยกันไม่ได้
อยู่ด้วยกันไม่ได้ฮะอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่พอนะครับพี่จัดสุดท้ายเนี่ยกลายว่าเขากลับจะต้องมาห้ามหันกันเองซะด้วย
อ๋อแบ่งแยกกันไปวิต่อโรคจิตเหมือนกันนะเจ้าหุ่นยนต์เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวความรักมันเลือกไม่ได้หรอกจริงๆ
คือก็เหมือนแบบอยู่ดีวันหนึ่งโนบิตะไปชอบโดเรมอนอ่ะ ไม่ใช่หรอ
ก็วายวายได้ก็วายวาย
ได้เหรอโอเคได้
คือความรักเนี่ยนอกจากจะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดสีผิวยังไม่จำกัดว่าตัวเองจะเป็นคนหรือหุ่นยนต์อีกด้วย
อ๋อโอเค
นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะต้องสะท้อนออกมาผ่านกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วอย่างดาวดวงที่สอง
เมื่อกี้เราเห็น teaser แล้วมีดาวมดด้วย
มาดาม
นี่ให้คนนี้เล่าดิดาวอะไร
เด็กผู้ชายรายล้อม
เป็นดาวของพวกผมเองครับก็จะมีราชินีแห่งดาวนี้
ชื่อดาวว่า
ดาวเชอร์แอนติวานั่นเอง
เชอร์แอนติวา
ครับผมก็ดาวนี้เนี่ยจะปกครองโดยราชินีมาดามมดครับผมก็ราชินีมาดามมดเนี่ยก็จะมีบริวารหนุ่มเป็นชายฉกรรจ์ทั้งหมด5 คน
ใครบ้างครับ
มี6 คนสิมีผมมีตั้วมีพี่ท็อปมีพี่ไอซ์แล้วก็มีพี่มาร์ชแล้วก็มีน้องอัด
ครับผม
ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าชายฉกรรจ์เนี่ยต้องหุ่นดีต้องคัดสรรแบบต้องมีการออดิชั่นกันทุกดาวเลยครับผม
จริงเหรอ
จาก guardian ประมาณ100,000 คนครับ
แล้วแม่งเหลือเป็นกูได้ไงเนี่ย
เหลือ6 คน
คือเหลือเป็นอย่างนี้เหรอ
เหลือ6 คนที่คัดมาแล้วเด็ดที่สุดแล้วก็จะมาคอยปฏิบัติพัดวีมาดามมดครับผมพอปฏิบัติพัดวีไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ครับแล้วร่างของมาดามมดเนี่ยก็จะแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งครับผม
ก็คือ
นั่นก็คือพลอยเชอร์มาน
มาดามเชอร์
ใช่แล้ว
แล้วอย่างนี้เราไม่ต้องทำให้มาดามมดไคลแม็กซ์ทุกวันเหรอฮะ เพราะอยากจะเห็นพลอยทุกวันอย่างเงี้ย
พยายามจะให้ไคลแม็กซ์ตลอดเวลา ใช่
ใช่นั่นก็เป็นเรื่องราวประมาณนั้น
ถามไอ้หน่อย ผู้ชายบนดาวนี้เป็นไงบ้างไหนลองขายออกมาดูดิ
คือจริงๆคล้ายๆเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งที่อยู่ด้วยกันครับ6 คนแล้วก็คอยปฏิบัติมาดามมดอย่างที่บอก แล้วก็อย่างคำว่าเชอร์อย่างเงี้ยก็มาจากพี่พลอยเชอร์มาน แอนก็มาจากพี่มดมาดามมดนั่นเองใช่ครับ
ซึ่งจะมีโชว์พิเศษด้วย
แน่นอน
พิเศษมาก
บอกเลยว่ายับ
ยับเลยเต้นเหรอฮะ
ร้องด้วย
ไม่คือแต่ละคนนะเดี๋ยวผมขายให้ฟังพี่ก๊อฟ
ไม่ไหวแล้ว
คืออย่างพี่ไอซ์เนี่ยกับตัวเนี่ยก็เป็น2 คนที่สูงยาวเขาดี
ครับผม
เป็นเหมือนคู่หูขาวดำไง
ไอ้นี่ต้องขาวแน่เลย
ไอ้นั่น
ดูจากรองพื้น
เดี๋ยวไม่ใช่มาลาย
สองคนนี้เขาแบบเป็นเหมือนคนสูงแบบมา180
เผ่าสูงหน่อย
ใช่เผ่าสูงหน่อยนะฮะ แล้วก็มีพี่ม้ากับโอบที่เป็น2คนที่หล่อดับพระเอก
แล้วลอง
แล้วต่อมาครับก็มี
ต่อมาก็มีน้องอัดซึ่งเขาก็มีความเป็นนักกีฬาเขามีแบบซิกแพคชัดมาก
ตัวเล็กเซ็กซี่
ตัวเล็กเซ็กซี่ครับ
ต่อมาคนสุดท้ายครับ
ผมเองอันนี้ ของผมนี่หุ่นนี่สู้เขาไม่ได้หรอกฮะแต่เรื่องบั้นเอวเนี่ย
บั้นเด้าใช่ไหม
บั้นเด้า เอาตายเลยครับผม
ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ย
หมายความว่าอะไรลีลาดีลีลาใช่ไหม
ถ้าใครไม่เชื่อไปหาคลิปดูได้
ใช่ใช่ ไปดาวอื่นไปดาวอื่น
โทษ
ไปดาวดวงเรื่องต่อไปดวงต่อไป
ดวงต่อไปดวงอะไร
Transformone ค่ะ
Transformone
เป็นไงจ๊ะ
ดาวสลับเพศค่ะ
คืออะไรอ่ะเนาะเพศคืออะไรอ่ะ
ก็ หญิงกลายเป็นชายชายกลายเป็นหญิง
ซึ่งพอฟังชื่อดาวแล้วเนี่ยก็แบบอะไรฮอร์โมนหรือเปล่าฮอร์โมนอะไร
อ๋อก็คือเอาพวกฮอร์โมนมาสลับเพศกัน
อ๋อ trans ก็คือการสลับอย่างเงี้ยเหรอ transformone
โอ้โหแต่ปกติเราก็แมนจะแย่อยู่แล้วนะส้มๆเอ้ยแพรว
แพรว
คราวนี้คือเปลี่ยนไปเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วยังไงเราจะมีโชว์แบบแมนๆนี้เหรอหรือยังไง
ไม่บอก ต้องไปดู
ไหนลองทำเสียงแบบแมนๆแบบห้าวๆแมนๆหน่อยได้ไหมครับ
ก็มาดูกันนะครับ
เหมือนผู้ชายมาก
ไม่คือจริงๆอ่ะ พวกน้องผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวผู้ชายมันจะดูน่ารักไงแต่พวกไอฮอร์โมนที่เหลือไอโลเล็กอะไรพวกนี้แต่งหญิงมันจะยังไงวะ
แต่งหญิงกัน
พี่ มันดีมากหนูแบบแอบดูคลิปมา
จริงเหรอ
โอ้โห มันดีมากหนูอายเลยอ่ะ
อ้าว
จริงมันดีมาก
คือสาวๆยังอายเลยใช่ไหม
ใช่
แต่คนนั้น inner ดี
เจอน้องแบงค์เข้าไปผมคาดหวัง
คาดหวังใครมากที่สุดในบรรดาทีมนั้นนะ
ผมจริงผมชอบเขาปั้นนะ
เขาปั้นนี่ก็บั้นเด้าไม่เบา
เขาปั้นร้องดีเต้นดีรูปร่างดีเสียอย่างเดียว
อะไรครับ
เป็นคนไม่ดี ล้อเล่นรักเขาปั้นมากคือผมคาดหวังเขาปั้นสุด
นี่ยิ่งพูดยิ่งแบบดู
ยิ่งแย่
แปลกนะยิ่งดู
ไม่พอมันมาแนวมุกแล้วต้องตบไงแต่จริงๆผมชอบเขาปั้นเต้นสุดละอยากให้ทุกคนจับตาดู
ครับผม
แต่คือแพมนิดนึงได้ไหมว่ายังไงเราจะทำอะไรกันบนดาวนี้
ไม่อะเราก็แค่
เดี๋ยว
ไม่มันก็แบบว่าแค่สลับเพศแล้วเราก็เป็นแต่เราก็จะให้คอยลุ้นว่าเราอะอยู่ฝ่ายไหน
อ๋อ ฝ่ายก็ฝ่าย
มันต้องมีเรื่องแต่ละ
มีเรื่องราวอยู่แล้ว
ด้วยเนาะ
แล้วอยู่ฝ่ายไหนอะ
อ้าว
ไม่
ดาวต่อไปดาวต่อไป
ดาวดวงสุดท้าย The Lost Star The Lost Star
ครับ
คืออะไรเนี่ย The Lost Star นี่มาจากอะไรเป็นพวกแบบเม็กซิกันเหรอ
มีใคร
ได้ยินข่าวมาว่ามีลอร์ดมาริโอกับเลดี้ดาวิกา
อ๋อ
บอกว่าเลดี้ดาวิกาเนี่ยสามารถชุบชีวิต guardian ที่ตายไปแล้วขึ้นมาได้
อ๋อเป็นเทพเจ้ามังกรดราก้อนบอลเนี่ยเหรอ
ใช่มีพลังวิเศษครับผมสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้
โกงมาก
โกงมากเลยจะตายเพื่ออะไรอ่ะ
และในดาวนี้เนี่ยก็จะมีอีก 4 คนก็คือแก๊งพี่มากนั่นเอง
ครับ
ใช่เป็น
เฮ้ย
ว่าบริวารอยู่ในดาวนี้
เห็นเขาแต่งเพลงกองพันจักรวาลอะไรกันนั่นแหละใช่ไหมเห็นในคลิปใช่ป่ะ
ใช่ว่าเห็นใน teaser
ดันสนั่นเหล่าชายชะกันปกปักจักรวาลเฮ้การเปลี่ยนคำเดียวไม่เหมือนไม่ใช่การแต่ง การเปลี่ยนคำเดียวไม่ใช่การ
คือหากินง่ายเหมือนกันนะพวกนี้เนาะ
พี่กอฟ
แล้วมาซ้อมอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ยพวกเผือกอะไร
ยังไม่เจอหน้าเลย
ผมเคยเห็นเขามาซ้อมร้องเพลงกันอยู่
แต่ส่วนมากเราไม่ค่อยได้เจออยู่แล้วครับเพราะว่าเราซ้อมคนละที่อยู่แล้ว
ต่างดาวต่างแยกกันซ้อมใช่ไหม
โอ้โหแปลว่าซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนักมาก
วันนี้จบก็ต้องรีบไปซ้อม
ใช่
ไอ้มีซ้อมต่อ
มีซ้อม
นี่ซ้อมทุกวันเลยป่ะเนี่ย
พวกผมทุกคนมีซ้อมทุกวันเลยฮะ
อาทิตย์นึงประมาณ6วันพี่
ใช่
ครับ
การฝึกซ้อมเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้เข้าห้องซ้อม
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วหาจริงจากแบบว่าวันแรกจนถึงตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันจะเล่นแล้วเนี่ย
ผมว่าเราควรแยกเป็นเพลงไป แต่เราก็ ไม่สามารถบอกได้มีกี่เพลงที่พวกเราซ้อมอยู่แต่มีเพลงหนึ่งที่แบบว่ารับรองว่าจะเป็นเพลงที่เอานี่บอกอันนี้มีภาพตอนซ้อมด้วย มันมีเพลงหนึ่งที่มันจะเป็นเพลงที่ดีที่สุดในโชว์ผมการันตีเลยครับมาจากดาวเชอแรนทิวาเท่านั้น
โอ้ยนี่มีโคมเฮ้ยดาวคุณอย่ายอม ยาวทรานฟอร์มโมนคุณ
ซ้อมหนักแค่ไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ค่ะหนูใส่กระโปรงไม่ได้เลยค่ะเขียวตั้งแต่ตรงนี้ยันตรงนี้
จริงดิโอ้โห
เต็มที่มาก
คืออะไรโดนลาก
เปล่าค่ะเต้นเต้นเต้น
เต้นเต้น
นี่ใครนี่ใครเนี่ย
ใครต้องมีปั๊มก่อนด้วย
อันนั้นคือเต้นไม่ดีครับเลยโดนลงโทษ ใช่ใช่ เนี่ยฮะ
เอาแล้วถามเราอย่างพวกหนุ่มๆเงี้ยไปซ้อมเต้นเต้นกับมาดามมดด้วยถูกไหมต้องเต้นกับพลอยด้วย
ถู
กป่ะ
ครับ
เราเขินไหมเขินพี่พลอยอย่างเงี้ยมันเต้นอะไร
พี่อบเลยครับ
ของผมพี่มดผมไม่เขินอยู่แล้วเพราะว่าผมเจอพี่มดบ่อยแล้วพี่พลอยก็เหมือนเคยเจอกันตามงานของ GTH ต่างๆ แล้วก็
ชนแก้วกันอย่างเดียว
ไม่ก็ไม่เขินครับประมาณนั้น
แสดงว่าก่อนคุณเขินมาดามมดใช่ไหม
เขินมากเลยโอ้โหเวลาเห็นแล้วสั่นเลย
สั่นเลย
อะไรสั่นครับ
ใจสั่น
นึกว่าอะไรเหรอ
มือ
แล้วสองคนนี้ ซ้อมกับพลอยเชอร์มานนะระดับนางเอก100 ล้านตุ๊กตาทอง
เราใส่ความเป็นมืออาชีพเข้าสู้
ใช่ ดึงสติก่อนดึงสติก่อน
ความเป็นมืออาชีพนี่คือพี่เหรอ
เจอ
เราดิเรา
เจอครั้งแรกสั่นไหม
คือจริงๆกับพี่มดผมมาเจอหลายครั้งแล้วเพราะว่า ตามงานอย่างที่โอบบอกกับพี่พลอยด้วยนะครับแต่ไม่รู้พี่ไอซ์รู้สึกไงเพราะพี่ไอซ์น่าจะไม่ค่อยได้เจอ
กับพี่พลอยผมก็ได้อยู่ครับเป็นมืออาชีพแต่ว่ากับพี่มดนี่จะสั่นกว่าพี่พลอยครับ
ทำไมอ่ะคุณร่วมงานกันในมาลี
เวลาเต้นนี่ช็อตในการเต้นนี่จะบอกว่า มันเซ็กซี่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มันสะท้านไปหมดอ่ะ
คือพี่ก้องลองคิดดูไอ้ช็อตเซ็กซี่อย่างเงี้ยถ้าสมมติเต้นกับพี่พลอยเป็นกำไรไง แต่ถ้าเต้นกับพี่มดไม่ขาดทุนไง
พี่มดได้ยิน
เดี๋ยว ถ้าพี่มดเขาได้ยินเขาจะเสียใจนะ
เราสนิทกัน
ถามหน่อยว่า ก่อนที่จะไปซ้อมเนี่ยใครที่แบบไม่มีทักษะในการเต้นหรือว่าร้องเพลงเลย
ผมเลยครับ
เอ้าเหรอ
ไม่มีเลยครับไม่มี
โอ้โหแล้วยากไหม
ยากครับยาก
แต่เอาจริงแล้วว่าโอบก็ไม่มีนะถ้าดูจาก MV Work Your Heart อ่ะ
อ๋อ
ใช่
มีหลักฐานยืนยันเรียบร้อย
ใช่ก็ต้องบอกว่าการที่แต่ละคนกว่าจะเข้าโชว์ได้ทุกคนก็เริ่มค่อนข้างเริ่มจากศูนย์จากหลายคนอยู่เหมือนกันครับผมก็เลย
ใช่
คือการซ้อมเต้นเนี่ยบางทีมันยากนะ คือคนเราถ้าไม่ได้เรียนเต้นมาเลยแล้วแบบอยู่ดีขึ้นโชว์เลยเนี่ยมันแบบแอบเสีย self นะมันมีวิธีการฝึกแบบยังไงให้แบบเป็น shortcut อ่ะ
เราต้องเริ่มจากพื้นฐานพี่
ว่าหรอ
ใช่ครับ
คืออะไรต้องจับจังหวะ 1 2 3
ด้วย
ใช่เลยครับ
หนึ่งที่เราจะแปด up down up down
อ๋อเขาก็เริ่มตั้งแต่นั้นเลย
ใช่ครับ
ใครแล้วใครมีปัญหาสุด
ผมเนี่ยผมเต้นไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยไม่เราว่าเธอเต้นได้แต่ว่าจังหวะเรื่องจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหา
ไม่คุณเนี่ยไม่ได้ตรงที่เต้นไม่ถูกที่ถูกทาง
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เขา
เนี่ยแล้วทุกครั้งที่ผมมาวันศุกร์ต้องโดนพี่กอฟ
ผมก็ด้วย
เรื่องที่ตลอดเลย
เนี่ยชวนกันไปเต้นอะไรกันคุณสองคนเนี่ย
ถามแล้วอย่างแพรวล่ะมีปัญหาเรื่องการเต้นป่ะ
มีไหมครับ
มีค่ะหนูแบบก็เต้นมั่วๆความจริงแล้วเต้นได้แต่แบบอันนี้มันคือจริงจัง
อ๋อมันต้องท่าทางใช่ไหม
มันต้องเต้นพร้อมกันด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ในทีมผู้หญิงมีใครที่แบบว่าโอ้โหเก่งมากคนนี้แบบเต้นแซ่บมาก
จะมีแพรวากับเกด
อ๋อแพรวาเกตเนาะ
อันนั้นจะเป็นโหเหมือนแบบ
โปรมาก่อน
โปรมากใช่ค่ะ
เด็กขอนแก่นเนาะ
แล้วอย่างเรื่องการร้องล่ะแล้วอย่างเรื่องการร้องใครที่ไม่มีทักษะเลยในเรื่องการร้อง
เหมือนเดิมครับผมไม่มีเลย
อ๋อแพรวด้วยอ้าวแล้วคือต้องฝึกร้องเพลงทั้งคู่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทุกคนฝึกทุกคน
เราคือจับไปลง basic ก่อนทุกคนต้องมาอะไรอ่ะ
ใช่
อะไร warm เสียง
warm เสียง
ใช่
แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับดีขึ้น
เยอะเลย
เขาจับไปลง basic ก่อนแล้วก็ค่อยไปเริ่มเข้าเนื้อร้องเพลงที่เราจะร้อง
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเข้าห้องอัดแล้วก็ลองฟังเสียงตัวเองเพื่อที่จะค่อยๆพัฒนา
ใช่ครับซ้อมกับวงเพราะว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้เราไม่ได้มีการมาเปิด backing track ร้องเพลงกันเราเล่นกับวงสดๆเลยครับซึ่งแน่นอนมันให้ความรู้สึกแตกต่างกันมาก
ทั้งคนร้องทั้งคนดูครับ
ใช่
มันยากมากนะเพราะว่าเต้นด้วยร้องไปด้วย
ด้วยใช่ยากมากการที่เราจะ sync กับเขามันต้องใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างเยอะ
ใช่
เดี๋ยวมาถามเสื้อที่ไอซ์สื่อใส่หน่อยนี่คืออะไรเอ่ยสวยจัง
สวยมาก
เสื้อตัวนี้
ชอบ
นี่
เนี่ย
เป็นเสื้อ
เขาเรียกเสื้อเลยนะ jumper
jumper ที่ระลึกคอนเสิร์ตนี้
Star Theque
jumper Star Theque นะ
ซึ่งไงซื้อได้เลยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะเปิด pre-order สินค้าพิเศษสำหรับคอนเสิร์ต GTH Star Theque 11 ปีแสงเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 6 ธันวาคมนี้ที่ www.gthstore.com นะคะแล้วก็จะเริ่มจัดส่งสินค้าเนี่ยวันที่ 8 เป็นต้นไป เพื่อให้ใส่ทันดูคอนเสิร์ตในวันที่ 19-20 นี้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เนี่ย
มีอะไรบ้าง
ไปแล้ว
jumper
ครับผม
เป็นเสื้อสวมเนาะ
แล้วก็มีเสื้อที่ทุกคนใส่เนี่ยเสื้ออะไรนี้เสื้อนี้
Star Theque
300 บาท300 บาทที่ตัวใส่
เสื้อยืด
ตัวใส่ตัวถอดให้ดูด้วยมันเป็นแจ็คเก็ตนะ
เป็น zip jacket ฮะ
เป็น zipper นะคะ zipper Star Theque นะคะตัวละ 1,100 บาท
นี่สวยมาก
สวยมาก
ใช่นี่แล้วสาวๆอันนี้เลยตอนนี้มี
เป็นถุงผ้าเนอะ
350
350 บาท
แล้วก็พิเศษ
ของจริงนะ
ใช่แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ
ทางนู้นเลย
ตัวนั้นเลยนะคะ
เสื้อ
สำหรับคนที่ซื้อบัตร 5,000 บาทนะคะก็จะได้เสื้อ Limited Glow in the Dark ที่ไม่มีจำหน่ายที่ไหนเลยนะคะสำหรับคน 5,000 บาทเท่านั้น
พี่ก๊อฟน่าจะชอบนะเพราะพี่เป็นคนที่แบบชอบอะไรอวกาศ
ใช่สังเกตจากเสื้อ
จริงเหรอ เบื่อมากทุกวันนี้ เบื่อตัวเองแล้วไม่ได้เบื่อเรา
เหรอ
นี่แล้วเขาจะมีแท่งนี้อีกนี่ซื้อไปแบบว่า
อันนี้เนี่ย
เป็นแท่งไฟ
กัน
อันนี้คือแจกฟรีไหมครับเนี่ย
อันนี้
มีจำหน่าย
เดี๋ยวมีจำหน่ายหน้างานเนาะเป็นของที่ระลึกเหมือนกันแล้วก็เข้าไปอยู่เป็นดวงดาวดวงหนึ่งในจักรวาลกัน
โบกไม้โบกมือแล้วก็จะเห็นแสงไฟ
เวลารำคาญใครก็ปาใส่ได้
อยากให้ฝากกันหน่อยใกล้หมดเวลาแล้วฝากคอนเสิร์ตหน่อยละกันค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ต GTH 11 ปีแสงคอนเสิร์ตนะครับ Star Theque ก็จำหน่ายบัตรแล้วนะครับที่ thaiticketmajor.com มีตั้งแต่700ถึง 5,000 บาท ซึ่งบางโซนตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีก็ไปรีบจับจองกันได้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเรา GTH ทุกๆคนนะครับก้าวมาจาก comfort zone ของตัวเองครับทำอะไรใหม่ๆที่พวกเราคิดแล้วด้วยว่าพวกเราจะทำได้ดีเพราะถ้าพวกเราทำได้ไม่ดีพวกเราก็ไม่กล้าขึ้นโชว์ฮะแล้วถ้าเราทำอะไรที่แบบมัน safe safe เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าทำไม่เอายากไปเลยก็ไม่ทำดีกว่าเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาพิสูจน์ไปพร้อมๆพวกเรานะครับว่าพวกเราจะทำได้ดีอย่างที่พวกเราได้พูดกันไว้ทุกๆครั้งที่มาโปรโมทแบบนี้หรือเปล่า
แล้วก็ศิลปินที่มานะครับก็จะไม่ได้มีแค่พวกเราอย่างเดียวมีทั้ง Paradox Slot Machine แล้วก็ล่าสุด GOT7 ก็มาด้วย
มาด้วยเอาไม่ให้แพ้เขาเนาะ
ครับผม
ครับผม
ไม่แพ้นะคะ
ก็สุดท้ายนี้ฮะพวกเราทุกคนทำเต็มที่เพื่อแฟนคลับทุกคนจริงๆฮะ
ครับ
จะไม่ทำให้เรียกว่าไงอ่ะเสียความคาดหวังเสียเวลาที่มาดูพวกเราทุกคนแน่นอนครับ
สนุกแน่นอนเนาะ
ครับ
ที่เนาะ
เดี๋ยวก็แน่นอนวันเสาร์ดูฮอร์โมนตอนจบด้วย
ตอนจบเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม
ใช่
นะครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวขอประกาศ WeChat ก่อนละกันนะคะ WeChat นะคะสำหรับผู้ที่ชนะนะคะ ชื่อน้องแพรนะคะ ขอดูคนหน่อยสิดูสิเครื่องไหนจ๊ะ
กี่คน 1 2 3 4 5 6เยอะเลย 9 คนเนาะ
ด้วยครับส่วน Facebook Comment นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปประกาศในแฟนเพจของแก๊งเมนแล้วกันนะคะ4รางวัลนะคะ จะได้เสื้อฮอร์โมน3 2 ตัว แล้วก็Movie Voucher นะคะ แล้วก็หมวกจากหนังนะคะ
ครับผม
22 Jump Street นะคะ
โอเคครับ ทั้งหมดทั้งปวงคือแก๊งเม้นประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ต้อง
ฝากด้วยนะทุกอันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นรายการทุกสิ่งทุกอย่างของ GTH นะฮะ
ครับผม
เอาละหมดเวลาสัปดาห์นี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่สุดมันคืออะไร
Dig it.